ทางด้านคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาควิชาจักษุวิทยานะครับ ทางคุณหมอพิชญ์ อุปพงศ์อาจารย์หน่วยกระจกตาและการแก้ไขสายตาออกมาเตือนเลยนะครับว่าในช่วงสงกรานต์นี้มีความเสี่ยงระมัดระวังการเล่นน้ำอย่าไปสัมผัสน้ำที่ไม่สะอาดเพราะว่าอาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย
อืม
เชื้อราไวรัสต่างๆ เข้าสู่ดวงตา แล้วตรงนี้ครับจะทำให้เกิดการติดเชื้อทั้งที่บริเวณเปลือกตา เยื่อบุตาและกระจกตาทำให้มีอาการตาแดงตามัว รุนแรงถึงขั้นตาบอด เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการเขาบอกว่า ถ้าเป็นคนสายตาปกติทั่วไปเนี่ยให้ใส่แว่น
ครับ
goggle เขาเรียกว่าแว่น goggle นะผมเพิ่งรู้นะ
อืมอืม
บางทีเนี่ยเขาฉีดน้ำมาจากระยะไกล
แล้วเป็นปืนแรงดันสูงอะไรแบบเนี้ย
และจังหวะไงคุณแชมป์คืออย่างเราใส่แว่นทั้งคู่เนี่ยมันอย่างน้อยก็กระแทกแว่นสายตามันไม่เป็นไรแต่บางคนที่สายตาปกติถ้าไม่มีอะไรป้องกันเนี่ยโอ้โหมันเข้าตา
อา ครับ อา อืมๆ เข้าตาเต็มๆใช่
ถึงขั้นตาบอดนะ นี่สิ่งที่คุณหมอเตือนเลยนะครับ